ณแหล่งนี้ที่วัดจิตนะ
อะไร ยังไม่ทันอะไรเลยนะ
ก็เปิดตัวเหมือนจะให้พูดอะไรแบบนี้
ให้ขึ้นมาเฉยๆก่อนสิ
ครับผม
เออ
มึงแต่งตัวเหมือนแมลงทับมากเลยนะเนี่ย
กลัวไม่เด่นนะกลัวไม่เด่น
เขาเป็นคนที่ไหนนะทำไมเขาแต่งตัวมาอย่างนี้คืออะไรอ่ะ
เขาเป็นคนต่างประเทศ
ฮะ
Merry Christmas and Happy New Year, all my dear my friend, you will come to join.
โอ้โห
นี่คือ
Oh,
Hello Hello
hello.
ไม่น่าเชื่อป๊อบต่างประเทศปั๊บไอโซเซงซิงตองมาเลย
Oh, my dear my friend, you will come to join us. Oh, my dear, I miss you.
ทำไมเอ๊ะทำไมเขาพูดไปเขาหน้าเหลือไปอ่ะ
เขาพูดไปด้วยเขาคิดไปด้วยเขาทักทายพี่น้องชาวตลาดเชิญยิ้ม
อ๋อทักทายชั้นชั้นล่างชั้นบนด้วย
I speak you Merry Christmas, pass all of you the happiness. Get Christmas, I have got time is my offer you to with you one more, one more.
วันนี้เขาดีใจมากที่มาเจอพี่น้องชาวตลาดเชิญยิ้มเชิญอร่อยเขามีความสุขใจมากเลย วันนี้เขาบอกว่าเขาจะไปเรียนอีกที่หลายมอเลย
เฮ้ย นี่คุณแปลได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ต่อเลย ผมชอบ
Merry Christmas and Happy New Year พี่น้องบ่สุขบ่สุขคนมื้อนี้รู้สึกว่าดีอก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
Sorry I think sorry I I speak uh, English
Oh yeah
เออเออเออ
yeah yeah yeah
ไม่มี ไม่มีซุซุผู้ซุคนไม่มี
โอ้ มายังมาไฟกิวคำสิจอยอ่ะโอ้ยบ่ได้เป็นหยังร้านขายตำบักหุ่งก็มีทางคนปลาที่โท
วันนี้ดีใจมากเลยนะฮะที่มาตรงนี้ แต่ตรงนั้นทำไมไม่เห็นใครตำส้มตำสักคนเลย
ไอเวนมันชั้นแต่ตัวนี้แล้ว
จริงๆ ผมเป็นคนกทม
อ๋อ
กรุงเทพมหานคร
กลางทงมหาสารคาม
เอ้าอีสานเหรอ
ต้นอีสาน
เป็นคนอีสานแต่กำเนิดแต่ไปเกิดอยู่บนแต่มาจนที่กทม
อ๋อแล้วคนอีสานเนี่ยเวลาเดินทางไปที่กรุงเทพเนี่ยคุณเดินทางยังไง
ขึ้นรถไฟตีตั๋วสั่นหนึ่งพอแล้วล่ะ
โอ้โห แบบ VIP เป็นตู้นอน
บ่เคยนั่งกระจอก
แบบตู้นั่ง
บ่เคยนั่งกระจอก
แล้วคุณไปยังไง
นั่งหลังคาแล้ว
เฮ้ย
มีเหรอ
บนหลังคาเวลาไปเนี่ยคุณต้องเจอสะพานนะ
เออ
โอ้ย จะไปแยกอะไรแค่เจอสะพาน ก็นั่งหลังคาไปกันพอสะพานก็บอกเอาพี่น้องชาวอีสานเฮาเม
ไอ้ที่เมนนี่คืออะไร
หมอบหัวลงนั่น
อ๋อ
อ่า
เมนนี่คือหมอบ
ใช่
นั่งไปนั่งไปเจอสะพาน
เอ้าเม
นั่งไปนั่งไปเจอสะพาน
เอ้าเม
นั่งไปนั่งไปเจอหมอชิด
เอ้าเม
เมดทำไมถึงแล้ว ถึงแล้วมึงจะเมดทำไม
เอาสิ
เออ
กันยังวะกันยังวะ ไม่ฟัง
วันนี้ดีใจมากเจอคุณเก่งกาจ The Comedian
โอ้
ใช่
ครับผมครับผม
เป็นคนมีเอ๊ะทำไมหน้าตาเศร้าๆ
โอ้ที่เราเศร้าแบบนี้ผมกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่มา
เป็นยังไงฮะ บอกพี่น้องชาวโคราชไป
พอไปเจอหน้าพ่อหน้าแม่ ผมรู้สึกเศร้าอกเศร้าใจ
มันเป็นยังไง
พ่อแม่ไม่เหมือนกัน
เฮ้ย ไม่เหมือนกันยังไง
พ่อเป็นผู้ชายแม่เป็นผู้หญิง
แล้ว เออ เหมือนกูเลย
ก็เลยตกใจพาพ่อแม่ไปหาหมอให้หมอตรวจ พอหมอตรวจเสร็จหมอบอกว่าเป็น
เป็นโรค
เป็นเหล้า
เอาตระกูลเดียวกันนี่หว่า
มึงน่าจะรู้แต่แรก
เออ
แล้วคุณพ่อทำงานอะไรตอนนี้
พ่อทำงานรมต
รัฐมนตรี
ขายลาบหมูน้ำตก
อยู่โซนไหนเนี่ย
แล้วแม่คุณอ่ะ
แม่ทำงานเกี่ยวกับตัวเลข
อยู่ธนาคาร
จดแต้มดัมมี่
อ้าวอืมชัดเลย
น้องสาว
น้องน้องสาวทำงานดีหน่อยทำงานเกี่ยวกับการบิน
การบิน อุ้ยแอร์โฮสเตส
ขายตะกะแตนทอด
หน้าโรงเรียนไหนเนี่ย
วันหลังพาน้องสาวมาเปิดร้านที่เชิญยิ้มเธออร่อยนะ
มาไม่ได้ ตอนนี้น้องสาวอยู่โรงพยาบาล
เฮ้ย
ไปสมัครเป็นพยาบาล
ไม่ใช่น้องสาวนอนโรงพยาบาลเป็นคนรักสวยรักงาม ไปเสริมดั้งมาเพื่ออิจฉาเอาเงาะปลาดั้งหักเลย
เงาะป่าดั้งหัก
เออ
เงาะลูกแค่เนี้ย
เงาะกระป๋องอ่ะ
โอ้ยไปทะเลาะกับใครมา
แต่ตอนเนี้ยพ่อพ่อย้ายแล้ว
อ๋อ ย้ายบ้านไปอยู่ต่างจังหวัด
ย้ายกระดูกมาทำบุญร้อยวัน
นะพ่อตายแล้ว
พ่อตาย
โอ้ยพ่อตายพี่น้องชาวโคราชมา
พ่อตาย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอาขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านลุกขึ้นตัดศพพ่อผมกินได้เลยครับ
เออ
ช่วยหาตำใส่มันกันยังมาพอตายกันยังวะกันยังวะ
อะ
หึ
อะไรนะ
พอตายพวกมันเบอร์เดย์
อ๋อผมพูดภาษาอีสานผมฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่เลยสิเออ
วันนี้ผมไม่ได้มาตัวเปล่าๆพี่ปี้
ทำไมฮะ
นำเครื่องดนตรีมา
มาใคร
มาเล่นให้คนฟังเนี่ย
เอ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่
อ๋อเขามีความสามารถ
เอามาเอามาเลย
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย เอามาเลยเอามาเลย
เออ
ไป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 
คนจะได้รู้ว่า The Comedian มีความสามารถ
ใช
นอก่จากร้องเพลงเล่นตลก
เอามาเลยมาเลย
ก็เล่นดนตรีได้
ร้องเล่นเต้นตลกเออนะคะทำได้หมดได้หมดเออ
นี่แหละ
อ่า
The Comedian คนแท้
ไหนเครื่องดนตรี
เฮ้ย
ไม่ใช่ไหม
เอ้ย
เล่นยังไงก็ได้
ถึงว่ารอจังหวะนานเกินไป
เล่นยังไงก็ได้.